เป็นโครงการที่เจ้าของเนี่ยใส่ใจรายละเอียดที่สุดแห่งหนึ่งตั้งแต่เราไปดูมาหลาย ๆ โครงการเลยนะครับ นี่คือโครงการ Natura Park Nordico นะครับเขามีแบบบ้านอยู่ 4 แบบนะจะเป็นแบบบ้านเดี่ยวนะครับ type ใหญ่นะครับเป็น 4 นอน 3 น้ำแล้วก็จะมี type กลางนะครับ มีอีก 2 หลังนะครับ จะมีจีน่ากับมีน่านะครับ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ขนาดเป็นบ้านเดี่ยวไซส์กลางเนี่ยพื้นที่ก็ 147 ถึง 153 ตารางเมตรแล้ว แต่ type ใหญ่เนี่ยพื้นที่มากถึง 216 ตารางเมตรเลยนะครับ เป็นบ้านที่ใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ หลังคา SCG มีปลั๊กไฟ EV ให้นะครับ ประตู multi-lock นะครับ แล้วก็พวกครัวต่างๆเนี่ยเขาแต่งมาให้ดูดีมากเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ ใส่ใจในรายละเอียดคุณภาพดีแถมคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยต้องที่นี่เลยครับ Natura Park Nordico ครับ
สำหรับคนที่จองบ้านวันนี้นะครับ รับฟรี Gift Voucher Index Living Mall มูลค่า 10,000 บาทเลยนะครับ